สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ห่างหายกันไปวันหนึ่งเนื่องจากแอดมินติดภารกิจส่วนตัวอยู่ที่ต่างจังหวัด โดยในคลิปนี้ผมก็จะมีความคิดเห็นของแฟนกีฬาชาวต่างชาติมาฝากกันดังเช่นเคยกับมุมมองของแฟนฟุตบอลชาวเวียดนามหลังจากที่สื่อออนไลน์ในบ้านเขาอย่าง Next Sport Go Vietnam แล้วก็เพจแฟน V League ได้มีการเผยแพร่ข้อมูล 10 อันดับนักเตะที่มีมูลค่าสูงที่สุดในการแข่งขันฟุตบอล AFF Suzuki Cup ในครั้งนี้ โดยข้อมูลที่ทางสื่อเหงียนได้นำมารายงานกันในครั้งนี้ก็เป็นตัวเลขที่ได้อ้างอิงมาจากเว็บไซต์ transfermarket.com ที่มีผู้เล่นไทยติดอยู่ใน 10 อันดับแรกอยู่ถึง 6 คนในขณะที่ไม่มีผู้เล่นชาวเวียดนามที่มีมูลค่าติดอยู่ในท็อป 10 เลยแม้สักคนเดียว ซึ่งนักเตะไทยที่มีมูลค่าติดอยู่ในอันดับท็อป 10 ของอาเซียนก็ได้แก่สารัชอยู่เย็นที่ติดอยู่ในอันดับที่ 8 ด้วยมูลค่า 400,000 ยูโร สุภโชคสารชาติที่ติดอยู่ในอันดับที่ 6 ที่ 500,000 ยูโร ฐิติพันธ์พ่วงจันทร์และธีรศิลป์แดงดาที่ติดอยู่ในอันดับที่ 4 และ 5 ด้วยมูลค่า 600,000 ยูโรเท่ากันธีราทรบุญมาทันที่ติดอยู่ในอันดับที่ 3 ที่มูลค่า 900,000 ยูโรและชนาธิปสงกระสินที่ติดเป็นนักเตะค่าตัวที่แพงที่สุดใน AFF Suzuki Cup ในครั้งนี้ที่มูลค่า 1.6 ล้านยูโร ซึ่งจากผลอันดับมูลค่านักเตะที่เต็มไปด้วยผู้เล่นไทยแต่ว่าไร้แข้งเวียดนามในครั้งนี้แฟนบอลของพวกเขาจะมีความรู้สึกอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเราลองไปฟังมุมมองบางส่วนจากพวกเขากันดูครับ โดยชาวเวียดนามคนแรกได้มาแสดงมุมมองในเรื่องนี้ว่า ราคาซื้อขายแพงๆมันก็แค่ดูดีแต่สิ่งที่มันสำคัญคือการเล่นได้ดี ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้คอมเมนต์ว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องมีราคาแพงเพื่อที่จะได้เป็นแชมป์หรอก ในขณะที่คนต่อมานี่ก็กล่าวว่าราคาสูงแต่ว่าไม่สามารถนำถ้วยกลับไปได้มันก็แค่ white paper ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาแสดงมุมมองถึงมูลค่าของผู้เล่นไทยว่าพวกเขาราคาสูงเพราะว่าสามารถไปเล่นในลีกต่างแดนมันก็มีผู้เล่นดีๆในเวียดนามหลายคนเหมือนกันแต่ผู้เล่นของเรามักเล่นอยู่ในประเทศกันอยู่เสมอ ซึ่งคนต่อมาก็ได้มาแสดงความเห็นด้วยในเรื่องนี้ว่านั่นมันถูกต้องแล้วเวียดนามไม่มีผู้เล่นที่ไปเล่นอยู่ในต่างแดนส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์เชิงตัดพ้อด้วยการอ้างอิงไปถึงหนึ่งในผู้เล่นที่ติดในท็อป 10 จากชาติอื่นด้วยว่า มันมีหนึ่งผู้เล่นจากลาวด้วยแต่กลับไม่มีผู้เล่นชาวเวียดนามเลยมันน่าเศร้ามาก ซึ่งผู้เล่นชาวลาวที่เขาได้กล่าวถึงตรงนี้เนี่ยก็คือบิลลี่เกตแก้วพรหมพรที่เล่นอยู่ในลีกฝรั่งเศสและมีมูลค่าอยู่ในอันดับ 7 ที่ 600,000 ยูโร ส่วนคนต่อมาก็กล่าวถึงนักเตะรายนี้ต่อไปอีกว่าผมคิดว่าคนที่แพงที่สุดจะเป็นบิลลี่ของลาวซะอีกซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้คอมเมนต์เพิ่มเติมว่าเขาเทียบเท่าเพียง1 ใน 3 จากราคาของไทยเมสซี่เท่านั้นส่วนชาวเวียดนามคนต่อมานี่ก็ได้ตัดพ้อไปถึงนักเตะจากทีมชาติของพวกเขาว่า ทีมที่แข็งแกร่งที่สุดกลับไม่มีชื่อติดมาเลยมันน่าเวทนา ซึ่งตรงนี้คนต่อมาจึงได้มากล่าวว่าเราจะเข้าไปติดกันได้อย่างไรสำหรับ Vietnam แล้วเราเล่นด้วยกันเป็นทีมเป็นหลักส่วนคนต่อมานี่ก็มองเรื่องค่าตัวนี้ว่าคนที่ดีที่สุดมันไม่ได้หมายความว่าต้องมีมูลค่าที่สูงที่สุดหรอก ในขณะที่คนต่อมานี่ก็มองไปถึงเหตุผลที่ผู้เล่นชาวไทยนั้นมีมูลค่าที่สูงกว่าผู้เล่นชาว Vietnam ว่า ตลาดนักเตะในประเทศไทยนั้นมีความคึกคักกว่าใน Vietnam มากดังนั้นราคาถึงขึ้นสูงแต่ว่าคนต่อมานั้นกลับมองถึงเรื่องนี้ว่า สำหรับไทยแล้วราคานั้นมักสูงกว่าคุณภาพดูที่ผู้เล่นอังกฤษเป็นตัวอย่างสิแล้วคุณจะเข้าใจ ซึ่งก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็ได้ยกตัวอย่างพาดพิงไปถึงในยุโรปว่าแพงหรือไม่มันไม่สำคัญมันสำคัญที่ได้แชมป์หรือไม่ผู้เล่นชาวอิตาลีก็ไม่ได้แพงเท่ากับผู้เล่นชาวอังกฤษแต่ว่าได้แชมป์อย่างมากมาย ส่วนคนต่อมาก็กล่าวถึงค่าตัวนักเตะไทยเรานี้ว่า นี่มันทำให้รู้ว่าคนไทยนั้นสร้างแบรนด์ของตัวเองเก่งแค่ไหน ในขณะที่คนต่อมาก็มองถึงเรื่องนี้ว่า มันเป็นเพียงการตัดสินในเชิงทฤษฎีก็เท่านั้นไทยยังเทียบไม่ติดกับทัพดาวทองแต่จากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มากล่าวว่า ไทยแค่ยังไม่เจอโค้ชที่เหมาะสมในการดึงคุณภาพของผู้เล่นแต่ละคนเมื่อใดที่เกียรติศักดิ์ถูกเลือกให้กลับมานำทีมและพวกเขาจะกลับมาเป็นบอสของอาเซียนในทันที ซึ่งคนถัดมานี่ก็กล่าวด้วยว่า นี่มันทำให้ตระหนักเลยในทันทีว่าไทยยังไม่เจอโค้ชที่ดีอย่างมิสเตอร์พักถ้าพวกเขามีโค้ชที่ดีแบบมิสเตอร์พักบางที Vietnam จะไม่สามารถต่อกรได้ ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวเสริมถึงกุนซือชาวเกาหลีใต้รายนี้ไปอีกว่า สำหรับ Vietnam แล้วการมีมิสเตอร์พักคังซอมันประเมินค่าไม่ได้ ส่วนคนต่อมาก็กล่าวถึงเรื่องค่าตัวนี้ว่า วีลีกนั้นเป็นมือสมัครเล่นมากเกินไปดังนั้นมูลค่าของผู้เล่นชาว Vietnam จึงต่ำ ส่วนคนต่อมานี่ก็กล่าวด้วยว่าวีลีกเป็นอย่างนี้ผู้เล่นของเราจะมีมูลค่าที่สูงได้อย่างไร เราต้องการมีการลงทุนเท่านั้นเมื่อวีลีกเป็นมืออาชีพมันก็จะแตกต่างแต่ว่าคนต่อมานี่ก็ยังได้มาคอมเมนต์ด้วยความเชื่อมั่นว่า ไทยเนี่ยยังคงไม่ดีเท่ากับ Vietnam หรอกซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวต่อไปว่า ถึงแม้ว่า Vietnam ไม่มีผู้เล่นที่แพงที่สุดในอาเซียนแต่ก็ยังถือว่าเป็นทีมที่อยู่อันดับท็อปในภูมิภาค ส่วนคนต่อมาก็กล่าวถึงผู้เล่นไทยที่มีราคาที่แพงกว่าว่าเจอกับ Vietnam พวกเขาจะต้องปิดสวิตช์พลังงาน แต่จากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์เตือนว่า Vietnam เองก็ไม่ได้ชนะทีมชาติไทยมาอย่างยาวนานแล้วนะชัยชนะเมื่อปี 2019 มันก็เกิดขึ้นในแมตช์กระชับมิตรอย่างคิงคัพเท่านั้น ในขณะที่คนต่อมานี่ก็มองเรื่องนี้ว่าฟุตบอลมันเป็นกีฬาประเภททีมและก็มีการเชื่อมต่อกันระหว่างผู้เล่นและโค้ชผลลัพธ์ในตอนจบมันจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดดังนั้นเมื่อเปรียบเทียบมูลค่าของผู้เล่นแต่ละคนมันไม่สามารถบอกอะไรได้เลยแต่เมื่อพิจารณาถึงผู้เล่นในปัจจุบันไทยนั้นไม่ได้เทียบเท่ากับ Vietnam เลยลองดูผลงานสิมันก็มีให้เห็นกันอยู่ ส่วนคนต่อมานี่ก็กล่าวด้วยว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดมันคือการช่วยทีมคว้าถ้วยแชมป์และนำเกียรติยศกลับสู่ประเทศ ถึงแม้ Vietnam จะไม่มีผู้เล่นราคาสูง แต่เราจะยังคงชนะ ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็กล่าวด้วยว่า ชนาธิปคือความภาคภูมิใจของอาเซียน แต่สำหรับผมนี่มันคือกีฬาประเภททีม Vietnam ของเราไม่ได้มีผู้เล่นราคาแพง แต่เราสู้ด้วยการเล่นเป็นทีมอยู่เสมอ นั่นมันเป็นพลังที่ยอดเยี่ยมที่สุด เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้มากล่าวเสริมว่า Vietnam ไม่มีผู้เล่นราคาแพง แต่ Vietnam นั้นจะเป็นแชมป์ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวถึงนักเตะไทยของเราไปอีกว่า ชนาธิปเนี่ยเจอ Vietnam แล้วเล่นไม่ออกอยู่หลายแมตช์แต่เขาก็ยังคงมีราคาที่สูงอยู่อีกนะ แต่จากตรงนี้แฟนบอลคนต่อมาก็ได้มากล่าวว่า ชนาธิปเนี่ยเป็นอันดับท็อปของอาเซียนอยู่ทุกปีนะ และมูลค่าของเขาก็ติด1ใน 10 ของลีกญี่ปุ่นเลยด้วย ส่วนชาว Vietnam คนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมในประเด็นนี้ไปอีกว่า ก็มารอดูในครั้งนี้กัน ชนาธิปจะผ่านตวนอ่านกับเฮืองดึกไปได้หรือไม่ ครับ ทั้งหมดนั้นก็เป็นมุมมองส่วนหนึ่งจากแฟนฟุตบอลชาว Vietnam ที่มีต่อประเด็นมูลค่านักเตะในศึกชิงแชมป์อาเซียน ที่ผมได้ไปเก็บรวบรวมแล้วก็นำมาฝากกัน เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆจากศึกฟุตบอล AFF Suzuki Cup ที่ประเทศสิงคโปร์ในครั้งนี้ ซึ่งผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งเลยว่า มันจะช่วยให้เพื่อนๆทุกคนสามารถชมและเชียร์ทีมชาติไทยของเราได้สนุกสนานมากยิ่งขึ้นไม่มากก็น้อยครับ แต่สำหรับในคลิปนี้แอดมินเองก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ ถ้ามีความบกพร่องในการแปลณตรงจุดใด ผมเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งใน episode หน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ